พันลบคุณพราวพุทธลิปตาพันลบและครอบครัวตลอดจนญาติพี่น้องและบริวารคณะผู้บริหารพนักงานศูนย์การค้าบูพอร์ตหัวหินให้สถาวรสวัสดิสุขบำราบทุกข์นรโศกบำราบโรคนรภัยสัพพะอันตรายใดๆอย่ามีแผ้วราคีขู่เข็นแม้เป็นส่วนสุขสำราญดำริการอย่าข้อง
มาจากคำว่า นวหรคุณ อะสังวิสุโลตุสะภุพะ อะคืออรหัง สังคือสัมมาสัมพุทโธ วิ วิชาจนะสุ สุคโต โลโลกวิทูอะอนุตตโรปุคือปุริสธรรมสารถิ สะคือสัทธาเทวมนุสสานัง พุคือพุทโธพระคือภควาติ นี่คือพุทธคุณไง เราเอาใช้อำนาจ
เมืองทรงเมืองผู้เรืองฤทธิ์เทพผู้สถิตทุกแว่นแคว้นแทนทวีปน้อยใหญ่ในไตรโลกธาตุพันลบคุณพราวพุทธลิปตาพันลบและครอบครัวตลอดจนญาติพี่น้องและบริวารคณะผู้บริหารพนักงานศูนย์การค้าบูพอร์ตหัวหินให้สถาวรสวัสดิสุขบำราบทุกข์นรโศกบำราบโรคนรภัยสัพพะอันตรายใดๆอย่ามีแผ้วราคีขู่เข็นแม้เป็นส่วนสุขสำราญดำริการอย่าข้องสมดังข้าพร้องพร่ำไพร่นี้ทุกประการโสดทิเทิน ข้าแต่เทพยานิกรอมรพระพรหมินทร์อมรินทราธิราชซึ่งสถิตทิพยวิมานมาศเมืองสวรรค์ช่องสัญชอกมปจรเทพอมีมเหสรศักดาเดชซึ่งสถิตอยู่ในขอบเขตเขาจักรวาลเทพอยู่ในอากาศพิมานเทพทุกสถานทุกแห่งหนมีท้าวทัตรสท้าววิรุณหกท้าววิรูปักษ์ท้าวกุเวรุราชเทพมีอำนาจเรืองฤทธิ์สิทธิศักดิ์ทั้งพระเสื้อเมืองทรงเมืองผู้เรืองฤทธิ์เทพผู้สถิตทุกแว่นแคว้นแทนทวีปน้อยใหญ่ในไตรโลกธาตุเชิญเสด็จมารับเครื่องสังเวยพลีกรรมอันข้าพเจ้าทั้งหลายน้อมนำถวายขอถวายนมัสการเทพาธิบดีผู้มีมหิทธิฤทธิ์จงเสด็จมาสถิตสู่ยังอาจอันภูราชวิจิตรบรรจงสู่มณฑลตำแหน่งณที่ประดิษฐานองค์พระพุทธมหานวนาคปฏิมากรอันข้าพเจ้าทั้งหลายตกแต่งถวายเพื่อความสบายมงคลเจริญขอเชิญเทพไทยจงปราโมทย์โปรดรับเครื่องพลีกรรมสังเวยจงมีเมตตารับเครื่องบูชาทั้งมาลาธูปเทียนอันข้าพเจ้าทั้งหลายจำเนียรน้อมนำถวาย สัพพะอุปัตตวภัยอันตรายจะได้มาแผ้วพานทั่วแนวเขตมณฑลสถานศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหิน ขอพระภูมิเจ้าที่และเทพไทยผู้เป็นใหญ่ทั้งมวลจงโปรดประทานศรีสวัสดิ์แก่ท่านพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนกลางและท่านคุณจรัสพิมพ์ลิปตาพันลบพระท่านสุวัจน์ลิปตาพันลบท่านพลโทหญิงภูลพิลมลิปตาพันลบคุณพระสุลิปตาพันลบคุณพระพุทธลิปตาพันลบและครอบครัวตลอดจนญาติพี่น้องและบริวารคณะผู้บริหารพนักงานศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหินและทุกท่านที่อยู่ณมณฑลสถานพิธีแห่งนี้ให้เกษมสำราญสถาพรจงเจริญชนมายุบรรลุดังปรารถนาทั้งโรคาอย่าได้แผ้วพานให้เกิดการเดือดร้อนจงสถาพรเป็นสุขทุกเมื่อเทอญ สามครั้ง นะธรรมเทนะสอง